ไปเที่ยวแบบชิคๆแต่ชีวิตอยากติดแกรม ไปแคมป์กลางป่ากลางเขาแต่ละทีก็ขอพกสิ่งอำนวยความสะดวกไปด้วย จะถ่ายรูปก็ต้องมีไฟ จะทำอาหารก็ต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าไม่มีเครื่องปั่นไฟดีๆ รับรองว่าทริปพังแน่ แล้วสายแคมป์อย่างเรา ควรเลือกเครื่องปั่นไฟแบบไหนกันล่ะ เครื่องปั่นไฟสำหรับการไปแคมป์มีหลายรุ่นหลายขนาดตั้งแต่ 1,200 วัตต์ ไปจนถึง 3,500 วัตต์ แต่ผมจะแนะนำแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่าเราควรใช้แบบไหน เวลาเลือกเครื่องปั่นไฟไปแคมป์จริง ๆ ไม่ต้องคิดซับซ้อนครับ ให้นึกก่อนว่าเราใช้อะไรบ้าง เช่น ไฟส่องสว่าง พัดลม หม้อหุงข้าว กาต้มน้ำ หรือแม้แต่ลำโพง แล้วไปดูที่ฉลากของแต่ละเครื่อง จะมีตัวเลขวัตต์เขียนอยู่ ให้นำมาบวกกันครับ สมมุติว่าเรารวมได้ 1,000 วัตต์ก็อย่าเพิ่งเลือกเครื่องปั่นไฟ 1,000 วัตต์ตรงๆ แต่ให้บวกเผื่อไว้อีกประมาณ 20%ก็จะกลายเป็น 1,200 วัตต์ จากนั้นก็ไปเลือกเครื่องปั่นไฟที่มีกำลังสูงกว่าตัวเลขนี้ เช่น ก็เลือกเครื่องปั่นไฟ 1,500 ถึง 2,000 วัตต์ขึ้นไป รับรองว่าเหลือใช้ไม่พังกลางทาง และไฟไม่ตกครับ แต่ถ้าใครตั้งใจจะใช้ปั่นไฟเพื่อชาร์จมือถือ โน้ตบุ๊ก หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บอบบาง แนะนำให้เลือกเครื่องปั่นไฟที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ เพราะระบบนี้จะจ่ายไฟได้เสถียรกว่า การที่ไฟไม่นิ่ง หรือกระชากอาจทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ อีกทั้งเครื่องปั่นไฟที่มีระบบอินเวอร์เตอร์ทำงานได้เงียบกว่า และประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นปกติด้วย ถือว่าคุ้มค่าและปลอดภัยกว่าครับ หากต้องการไฟส่องสว่างที่มีคุณภาพ และมีการรับประกัน เราขอแนะนำของ ROWEL ตัวนี้เลยครับ มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,000 ลูเมน สามารถครอบคลุมการส่องสว่างภายในเต็นท์ได้อย่างแน่นอน ใช้พลังงานแบตเตอรี่ พกพาไปไหนมาไหนได้ง่าย ตอบโจทย์ครบสุดสำหรับการไปแคมป์อย่างแน่นอน สรุปแล้วการเลือกเครื่องปั่นไฟสำหรับการไปแคมป์ไม่ใช่เรื่องยาก แค่รู้กำลังวัตต์ที่เราต้องใช้จริง บวกเผื่อไว้อีกเล็กน้อย และหากมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บอบบาง ก็ควรเลือกเครื่องปั่นไฟแบบอินเวอร์เตอร์เพื่อความปลอดภัยและคุ้มค่า เพียงเท่านี้ทริปแคมป์ของคุณก็จะสนุกและสะดวกสบาย ไร้กังวลแล้วล่ะครับ